คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระเจ้าประทานพระกำลังแก่ประชากรของพระองค์และพระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่ประชากรพระองค์ให้มีสันติภาพ พระสุรเสียงของพระเจ้าทรงฤทธานุภาพพระสุรเสียงของพระเจ้าเต็มด้วยพระเมตตาคุณต่อข้าพงษ์ทั้งหลาย พระเจ้าทรงกอบด้วยความรักที่มั่นคง พระองค์ทรงอัศจรรย์สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงษ์หลายขอบคุณพระองค์สำหรับปัญหาทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพงษ์หลายได้เรียนรู้และเข้าใจในพระมรรคาของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาห่วงใยในการดำเนินชีวิตของข้าพงษ์หลายในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าโดยกฎหมายที่ทรงตรัสออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ใครเล่าจะปฏิเสธหรือบ่ายเบี่ยงความผิดบาปของตนที่ได้ก่อไว้ได้เพราะทุกๆคนต่างต้องรับผิดชอบในการกระทำของตนเองใครหว่านสิ่งใดก็ต้องเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของพระองค์หลายให้พ้นจากการกระทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือคนในชนชาติของพระองค์หลาย ขอทรงอวยพรประเทศไทยขอให้คนไทยทุกๆคนมีความหวังในความรอดตามพระสัญญาของพระองค์ โอข้าแต่พระเจ้าขอไฟแห่งการเจิมจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ปกคลุมอยู่เหนือทุกๆสถานนมัสการในวันนี้ ขอให้มีการฟื้นฟูทั้งทางด้านจิตวิญญาณและทางด้านร่างกาย มีคนกลับใจใหม่มีคนหายเจ็บหายป่วยอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธิเดชของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร้าใจข้าพระองค์ทั้งหลายให้มีพระใจต่อคนที่ทุกข์ยากลำบากต่ออีกหลายดวงวิญญาณที่ยังอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายข้าแต่พระเจ้าก่อนข้าพระองค์หลายจะล่วงหลับไป ขอให้ข้าพระองค์หลายได้มีส่วนทั้งในการหว่านและการเก็บเกี่ยวด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน